สวัสดีครับ เจอกับบีแหลมสิงห์มาเยือนนะครับ ที่นี่ ThaiSportPlus วันนี้ผมจะพูดถึงประเด็นการอำลาทีมลิเวอร์พูลนะครับของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษซึ่งเป็นสเกลเซอร์ ก็ประกาศ ลาทีมอย่างเป็นทางการนะครับหลังจากที่อยู่ลิเวอร์พูลมา ยี่สิบ ปี ซึ่งถือว่า ยี่สิบ ปีแน่นอนครับระยะเวลาอันยาวนาน แม้ว่าตัวเขาเนี่ยจะอายุ ยี่สิบหก แต่เทรนต์เนี่ยอยู่กับทีมมาตั้งแต่ หก ขวบนะครับโอ้โหเป็นเรา ก็ลองลองคิดดูนะครับหลายมุมครับหลายแง่มุมที่ที่มองว่าคนอื่นย้ายออกไปอาจจะไม่กระทบกระเทือนจิตใจเท่าเทรนต์เพราะว่าเป็นเด็กท้องถิ่นเกิดมาที่นี่นะแล้วก็เล่นกับทีมที่เพิ่งเป็นแชมป์ใน ระดับสูงสุดอย่างลีกที่โหดที่สุดในโลกอย่างพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับแม้ว่าบางคนบอกว่าปีนี้จะง่ายเออไม่มีอะไรง่ายหรอกถ้าลองไปเตะเองท่านก็รู้ครับ ขนาดเชียร์อยู่นี่นะยังเหนื่อยจะเป็นลมตายเลยครับเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่แฟนฟุตบอลหลายคนเนี่ยก็คงจะผิดหวังแหละนะครับ มันคล้ายๆกับว่าถ้าจะมองให้มันเบาที่สุดนะครับก็คือมันสุดแล้วกับเส้นทางที่ ที่ผ่านมาในการทำงานนะครับ แปดเก้า แชมป์ที่ทำได้เนี่ยมันครบทุกประการแล้วฮะทั้งพรีเมียร์ลีกสองสมัยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ได้นะครับได้ เอฟ เอ คัพได้ลีกคัพสองสมัยได้แชมป์สโมสรโลกได้แชมป์ซุปเปอร์คัพมันก็ครบถ้วนกระบวนความ ก็เหมือนกับว่าต้องเสีย รุ่นน้อง ที่ดีและน่ารักคนหนึ่งไปออกจากออฟฟิศที่ทำงานประมาณนั้นนะครับหรืออาจจะมองว่าเป็นเรื่องอะไรต่างๆก็แล้วแต่แต่ว่า มุมหนึ่งก็คือคนที่จะมาแทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เนี่ยก็น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นใครแต่ก่อนจะถึงตรงนั้นนะฮะอยากอธิบายจุดหนึ่งก็คือหลายคนมองว่าการย้ายทีมของเทรนต์เนี่ยมันคล้ายกับไมเคิลโอเว่นแล้วก็สตีฟแม็กมานามานทั้งสองคนเนี่ยย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดนะครับ แต่จริงๆแล้วสถานการณ์ของทั้งสองคนกับเทรนต์เนี่ยมันต่างกันอย่างลิบลับแล้วก็สิ้นเชิงอย่างมากนะครับเนื่องจากสถานการณ์ของเทรนต์เนี่ยเขาได้รับชัยชนะทุกอย่าง ที่ทำให้กับลิเวอร์พูล ได้ทุกอย่างอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะแต่ว่าทั้งสองคนก่อนหน้านั้นทั้งไมเคิลโอเว่นแล้วก็สตีฟแม็กมานามานที่ออกไปเนี่ยเขาออกไปไล่ล่าถ้วยรางวัลความสำเร็จให้กับตัวเอง แม็กมานามานเนี่ยออกไปในช่วงสหัสวรรษใหม่นะครับแบบไม่มีค่าตัวซึ่งมันก็คล้ายกับเทรนต์แต่ว่าเขาออกไปครั้งนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลอยู่ในยุคของเชราอูริเย่ซึ่งแม็กกาเองก็คงจะไม่ happy นะฮะเขาโตขึ้นมาจากยุคของแกรมซูเนตแล้วก็รอยเอฟเวน ขณะเดียวกันตัวของไมเคิลโอเว่นเองเนี่ยอำลาทีมไปในช่วงเปิดฤดูกาลปี สองพันสี่ นะครับ ซึ่งปีนั้นเนี่ยเชราอูริเย่คนที่ ต้องบอกว่า ทำให้โอเว่นโด่งดังนะครับด้วยสไตล์การเล่นที่อูริเย่มอบให้เนี่ยนะครับ พออูริเย่ออกเป็นราฟาเอลเบนิเตสเอลบอสเข้ามาทำมันเหมือนกับว่าทุกอย่างมันไม่ลงตัว แต่จริงๆแล้วสถานการณ์ณเวลานั้นเนี่ยเชราอูริเย่เป็นคนที่ซื้อ ชิบิลซิเซ่เนี่ยเข้ามาร่วมทีมนะครับไม่ใช่เป็นลาฟาซื้อนะเป็นชิบิลซิเซ่ที่มาจากในการซื้อของเชราโอริเย่ แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับมันคนละอย่างถ้ามองให้ชัดตัวอย่างประเด็นนี้นะครับ กรณีของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เหมือนเอียนรัชมากกว่านะครับเอียนรัชเนี่ยอยู่กับลิเวอร์พูลในยุคของสามโค้ชก็คือเขามาในยุคปีแปดสิบเอ็ดนะฮะในยุคของบ๊อบเพสลีย์แล้วหลังจากนั้นมาเนี่ยก็ประสบความสำเร็จ ต่อเนื่องในยุคของโจเฟแกนแล้วก็ทำงานภายใต้ของกุนซือผู้เล่นผู้จัดการทีมอย่างเคนนี่เดลกริสซึ่งเป็นอดีตคู่หูในแนวรุกจนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด เนี่ยเอียนรัชขอย้ายไปยูเวนตุสเนื่องจากเอียนรัชเนี่ยประสบความสำเร็จทุกอย่างกับลิเวอร์พูลไปแล้วนะครับแล้วก็ต้องการออกไปหาความท้าทายใหม่ซึ่งมันก็ไม่ต่างอะไรจากอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ในครั้งนี้เลยนะครับแต่มันน่าเสียดายและน่าเสียใจตรงไหนตรงที่เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ดีที่สุดทีมกำลังเฉลิมฉลองแชมป์ลีกสมัยที่ยี่สิบ ผมก็ได้แต่คาดหวังนะครับว่าเทรนต์คงจะ ประสบความสำเร็จนะแต่ว่า ก็ต้องแลกครับเพราะจากนี้ไปเนี่ยน้อยแล้วที่จะมีใครสักคนคิดจะปกป้องอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ไม่เหมือนกับตอนที่อยู่ในชุดสีเสื้อสีแดงเพลิงของลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็ยืนยันเลยว่าไม่ว่าเขาจะย้ายไปไหนเนี่ยไม่มีวันได้ความรักและก็การสนับสนุนเหมือนตอนที่อยู่กับลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนนี่คือประเด็นในการย้ายทีมของอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับทีนี้มาว่ากันถึงตัวแทนที่จะมาเล่นแทนที่ของอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับ ไม่มีทางที่คอนอร์แบดลีย์หรือโจโกเมสเนี่ยจะเพียงพอตลอดทั้งฤดูกาลแน่นอนนะครับคอนอร์แบดลีย์เองด้วยสไตล์นะครับด้วยวิธีการด้วยอะไรต่างๆยังเป็นรองเทนแบบหลายเสาไฟฟ้านะครับเพียงแต่ว่าพัฒนาได้ จุดสำคัญก็คือร่างกายของคอนอร์แบดลีย์ยังไม่แข็งแรงพอที่จะเล่นได้ทั้งฤดูกาลเช่นเดียวกับโจโกเมสครับอันนี้นี่สายรั่วอยู่แล้วแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้อยู่ต่อหรือเปล่านะครับ แล้วการที่เอาเคอร์ติสโจนเนี่ยมาเล่นเนี่ยมันไม่ใช่คำตอบนะหรือว่าเอาวาตารุเอนโดมาเนี่ยโอ้โหจะเอาตัวไม่รอดเลยเพราะฉะนั้นทางเลือกของอาร์เนสล็อตนั้นการตัดสินใจที่จะเสริมทัพเป็นสิ่งที่ ถูกต้องที่สุด นับจากนี้เป็นต้นไปนะครับหลายคนมองไปที่เต็งหนึ่งผมในฐานะผู้บรรยายบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ ก็จะอธิบายให้ฟังเกี่ยวกับเชเรมี่ฟริมปงของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับซึ่งเป็นอดีตนักฟุตบอลนักฟุตบอลฝึกหัดของแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็ไปเติบโตอยู่ที่กลาสโกเซลติก แล้วก็แจ้งเกิดแบบเต็มตัวกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเฉพาะในฤดูกาลที่แล้วซึ่งเป็นแชมป์บุนเดสลีกาแบบไร้พ่ายทีมแรกในประวัติศาสตร์แล้วก็เล่นเล่นเนี่ยสุดยอดมาก ด้วยการลงสนาม สี่สิบเจ็ด นัดในทุกรายการนะฮะเขาสามารถที่จะ ยิงประตูได้ถึง สิบสี่ ประตู แล้วก็ทำได้ถึง สิบสอง แอสซิสต์ด้วยการเล่นทางขวา ส่วนทางซ้ายเนี่ยเป็นหน้าที่ของอเล็กซ์ กามาโด แต่สิ่งสำคัญนะครับต้องไม่ลืมว่าข้อที่เขาลงสนามเล่นเนี่ยนะครับของ ตัวของทางฟริมปงเนี่ยมีการปรับระบบ จากเดิมฟริมปงเนี่ยเป็นนักฟุตบอลที่เล่นในตำแหน่งของแบ็คขวา แต่เขาเล่นเกมรับไม่ดีเลยนะครับจนกระทั่งชาบีอลองโซเลือกให้เล่นเป็นวิงแบ็กทางด้านขวานะครับพอเป็นวิงขวาเนี่ยแล้วก็เปิดทางบนด้วยด้วยระบบการสไตล์การเล่นก็คือ สาม สี่ สอง หนึ่ง สองเนี่ยหุบเข้ามานะครับเล่นเป็น invert เข้ามาสองคนนั่นก็คือโยนัสฮอฟมันกับทางฟอเรียนเวียสซึ่งฮอฟมันสมัยก่อนที่เล่นอยู่กับกัดบักเนี่ยยืนขวาทางขวาออกมาแต่พอมาอยู่ที่นี่เขาต้องแนบในพอแนบในเพื่ออะไรครับเพื่อเปิดทางให้ฟริมปงวิ่งอย่างเต็มข้อซึ่งถ้าเทียบอยู่กับลิเวอร์พูลแล้วเนี่ยฟริมปงเล่นไม่ได้แน่ครับเพราะตำแหน่งนี้มันเป็นตำแหน่งของโมฮัมเหม็ดซาร่าที่ยืนขวางอยู่ยังไงซาร่าก็ต้องอยู่ทางนี้ยกเว้นว่าจะปรับให้ซาร่าบีบเข้าไปแล้วให้ฟริมปงวิ่งกระแทกแต่ถามว่าในระบบที่ลิเวอร์พูลเล่นไม่มีทางเลยครับที่ตัวของอาร์เนอร์ชล็อตเนี่ยจะเลือกให้ฟริมปงมาหนึ่งคนแล้วจะเล่นในระบบ กองหลังสามเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับแล้วซีซั่นนี้เนี่ยถือว่าฟริมปงเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานนะครับท่ามกลางข่าวลือมากมายทั้งการจะย้ายไปอาร์เซนอลเองทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสุดท้ายเขาก็เลือกที่จะอยู่ต่อนะครับกับทางเลเวอร์คูเซ่นแล้วก็เป็นข่าวกับลิเวอร์พูลต่อเนื่องเพราะว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เนี่ยนะครับ ประกาศอำลาทีมแล้วก็ทำท่าว่ามีปัญหากับอาร์เนอร์สล็อตมานานแล้วด้วยนะครับอย่างไรก็ตามครับรูปแบบการเล่นของเลเวอร์คูเซ่นกับลิเวอร์พูลเนี่ยยังไงก็แตกต่างกันตัวของฟริมปงเองไม่ได้สร้างมาจากการเล่นแนวลึกเขาเป็นวิงแบ็กมากกว่าฟูลแบ็กการเลี้ยงตะลุยความโดดเด่นของเขาถ้าย้ายมาแอนฟิลด์ปรับตัวมหาศาลเลยนะครับแล้วยิ่งผลงานในฤดูกาลนี้ก็เห็นอยู่ สี่สิบเจ็ด เกมแล้วเนี่ยมันตกมาจากเดิมเยอะเลยได้สี่ประตูน้อยกว่าเดิมสิบลูก แต่แอสซิสต์เท่าเดิมนะครับปัจจุบันสัญญาอยู่กับเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยถึงปี สองพันยี่สิบแปด แล้วเงื่อนไขการฉีกสัญญาเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบ ล้านยูโรซึ่ง สี่สิบ ล้านยูโรไม่แพงแต่ถามว่าระบบเนี่ยมันเข้าไหมไม่เข้าแน่นอนครับนี่คือเชอร์มี่ฟิมปงซึ่งหลายคนมองว่าเป็นเต็งหนึ่ง ดีครับแต่ระบบกับลิเวอร์พูลอาจจะไม่เข้าและไม่เข้าเนื้อเลย ก็ว่าได้นะครับสำหรับนี่คือเต็งหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเรามองในส่วนของคนที่อยู่ในพรีเมียร์ลีกผมยกตัวอย่างมาสามคนครับ คนแรกเนี่ยก็คือวาเลนติโน ริฟราเมนโตของนิวคาสเซิลนะครับซึ่งเป็นอดีตเด็กปั้นของเชลซี ปีนี้เล่นดีแต่เราจะเห็นว่าตัวของริฟราเมนโตเนี่ยจากแบ็คขวาโยกมาอยู่ซ้ายบ่อยมากนะครับด้วยวัย ยี่สิบสอง ปีหลากหลายครับเล่นได้ทั้งซ้ายและขวาจุดเด่นแน่นอนในเรื่องของความเร็วการเล่นเกมรับแล้วก็เกมรุกค่อนข้างสมดุลนะครับอย่างไรก็ตาม ยากมากเพราะต้องซื้อกับเศรษฐีที่ไม่มีปัญหาเรื่องการเงินนะครับไม่มีปัญหาเรื่องตังค์เพราะนั้นระยะยาวๆเขาน่าจะเหมาะกับนิวคาสเซิลซึ่งก็ซื้อมาเตรียมไว้มากกว่านะครับ ขณะเดียวกันคนต่อมาเนี่ยผมมองว่าคนนี้ก็เป็นคนที่น่าสนใจคือเจสเปนนะครับของท็อตแนมสเปอร์ในวัย ยี่สิบสี่ ปีเนี่ยแจ้งเกิดกับมิดเดิลสเบอร์แล้วก็ไปอยู่กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ด้วยสัญญายืมตัวนะครับมีส่วนสำคัญในการพาทีมเนี่ยขึ้นสู่ลีกสูงสุดจนย้ายมาอยู่กับท็อตแนมแต่เกือบจะหมดอนาคตประเด็นก็คือในเรื่องของพฤติกรรม อย่างไรก็ตามเมื่อซีซั่นนี้เนี่ยมีผู้เล่นบาดเจ็บมากมายหลายต่อหลายคนนะครับทำให้สเปนเนี่ยได้มีโอกาสลงสนามและได้เล่นในตำแหน่งแบ็คขวาที่ถนัดหรือบางทีก็โยกไปซ้ายด้วยคือลักษณะคล้ายๆกับลิฟราเมนโตนะครับ สามสิบเอ็ด เกมในฤดูกาลนี้ตัวเลขอาจจะน้อย สอง ประตูกับสามแอสซิสต์แต่พัฒนาได้ปัญหาในเรื่องของพฤติกรรม ก็เป็นจุดหนึ่ง ที่น่าจับตาสัญญาของสเปนเนี่ยอยู่กับสเปอร์ปี ยี่สิบแปด นะครับส่วนอีกคนหนึ่งอีกหนึ่งคนที่ขอยกตัวอย่างอยู่สเปอร์เหมือนกันครับ ถ้าจะมองแบบแบ็คขวาธรรมชาติเลยที่เล่นเกมรุกแล้วระดับกำลังจะเดินทางไปใกล้เคียงเล่นคล้ายกับเทรนต์นั่นก็คือเปโดรปอโรนะครับของสเปอร์เช่นเดียวกัน ปอโรเองถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจครับจากการสร้างสรรค์โอกาสมากมายในซีซั่นนี้เป็นรองแค่เทรนต์เท่านั้นนอกนี้การเคลื่อนตัวมีความคล้ายครับขยับเข้าไปเป็น invert back รวมไปถึงการ overlap ตามธรรมชาตินะครับแล้วก็ข้อหนึ่งก็คือ blind side run ของตัวเขาดีทีเดียวนะครับถือว่าเป็นนักบอลในแบบแผนเกมรุกของลุงแองนะฮะ ปอโร ถ้ามาแอนฟิลด์ดูเหมือนว่าจะปรับตัวง่ายที่สุดครับปัจจุบันอายุ ยี่สิบห้า ปีฤดูกาลนี้ สาม ประตูกับ เก้า แอสซิสต์จาก สี่สิบเจ็ด เกมในทุกรายการสัญญาอยู่เท่ากับเจสเปนเลยก็คือ สองพันยี่สิบแปด นะครับ ประเด็นคือถ้าสเปอร์ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ตัวของปอโรคงไม่ย้าย แต่ถ้าสเปอร์ ไม่ได้ไปฟุตบอลยุโรปอันนี้แหละครับน่าจับตามองมากนะนี่ก็ยกตัวอย่างเอา สี่ คนนะก็คือเต็งหนึ่งและอีก สาม คนที่อยู่ในพรีเมียร์ลีกซึ่งหลายคนก็จะมักจะพูดว่าเฮ้ยอยู่ลีกนี้อยู่แล้วอาจจะไม่ต้องปรับตัวเยอะนี่คือเรื่องหนึ่งที่ควรจะจับตามองครับสำหรับตัวแทนของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันมาว่าคุณอยากได้ใครมาแทนที่ของอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับที่นี่นะฮะ ThaiSportPlus แล้วเจอกับบีแหลมสิงห์ทุกสัปดาห์ครับ